เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถใช้งานราคาย่อมเยามาชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับ รถบ้านครับรถบ้านเน้นเครื่องดีเกียร์ดีนะครับรถบ้านเจ้าของใช้เอง รถยังสวยครับสีสันยังเงางามอาจจะมีริ้วรอยกันบ้างบางชิ้นบางจุดครับเล็กๆน้อยๆ แอร์เย็นฉ่ำช่วงล่างได้ ภายในเบาะผ้าเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าครับเบาะผ้าสภาพดีทั้งข้างหน้าข้างหลังไม่ขาดนะครับเบาะยังฟูๆเลย ห้องเครื่องก็เดิมๆครับคันหน้าบางๆไม่มีรอยชนหนักเล่มเอกสารต่างๆมีครบกระจกไฟฟ้าทั้ง4บาน รถราคาย่อมเยาครับ 35,900 บาทครับใช้งานกันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบายครับ เนี่ยเจ้าของ ซ่อมบำรุงบิวให้เรียบร้อยครับเราก็ไปใช้กันอีกยาวเลยทีเดียวนะครับ เจ้าของ service ให้แล้วเราไปใช้กันได้เลยคุ้มๆสนใจติดต่อเจ้าของได้เลยครับเบอร์โทรใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ